แก่แต่ไม่อยากป่วยให้ทำวิธีนี้ หลายคนบอกว่าเห็นคุณพ่อคุณแม่เริ่มอายุมากขึ้นแล้วก็เริ่มป่วย มันเป็นเรื่องปกติไหม ผมบอกว่าไม่ปกติครับ จริงๆร่างกายมนุษย์ถูกสร้างขึ้นมาให้ผลัดเซลล์ผิว ผลัดเปลี่ยนเซลล์เก่าตายไปแล้วสร้างเซลล์ใหม่อยู่แล้ว ทุกๆสองปี ผมเคยพูดไว้ในคอร์สคอร์สหนึ่งที่ทรงคุณค่ามาก คอร์สนั้นชื่อว่า Body Mastery เจ้านายแห่งสุขภาพ ผมก็พูดเรื่องนี้ว่าจริงๆแล้ว ร่างกายเราเนี่ยไม่สมควรจะแก่เร็ว มันสมควรจะอยู่ได้จนถึงอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบ ทุกคน แต่เนื่องจากเราถูกสอนมาว่ายิ่งโตยิ่งแก่ ยิ่งแก่ยิ่งป่วยเป็นเรื่องปกติ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องหาทางอะไร เพราะความป่วยมันมาพร้อมความแก่ แต่ผมอยากจะบอกว่ามีคนแก่เยอะมากบนโลกใบนี้ที่เขาไม่เชื่อหลักการนี้นะครับ เขาทำข้อที่หนึ่งก็คือออกกำลังกายทุกวัน การออกกำลังกายทุกวันไม่ได้หมายความว่าจะไม่แก่ แต่การออกกำลังกายทุกวันทำให้ร่างกายถูกกระตุ้นเสมอ พอร่างกายถูกกระตุ้นจะมีโกรทฮอร์โมน มีกล้ามเนื้อที่ถูกกระตุ้นการสร้างเสมอ ทำให้คนที่ออกกำลังกายเป็นประจำเนี่ยมีมวลกล้ามเนื้อเท่าเดิมไม่หายไป หรือถ้าหายไปก็หายไปช้า ทำให้คนนั้นสามารถทำกิจวัตรทุกอย่างได้ และแก่ช้า ข้อสองคือการทำกิจวัตรทุกวันเนี่ยมันเป็นการฝึกสมองเลย ดังนั้นใครก็ตามที่ยังดูแลตัวเอง ทำกับข้าวเอง ขับรถเอง อ่านหนังสือเอง ทำทุกอย่างเอง จ่ายค่าน้ำค่าไฟเอง เขาพบว่ามีแนวโน้มที่จะเป็นอัลไซเมอร์ช้ากว่าคนแก่ส่วนใหญ่ ข้อที่สามคือกินสารอาหารให้เพียงพอ หลายคนบอกว่าแก่แล้วต้องกินน้อยลง ผมบอกโน่ ร่างกายของคนเราน้ำหนักเท่ากัน ไม่ว่าจะเป็นอายุตอนวัยหนุ่ม วัยทำงาน วัยกลางคน วัยแก่ ถ้าน้ำหนักตัวเท่ากัน ต้องกินสารอาหารเท่ากันทั้งโปรตีน วิตามิน เกลือแร่ และไขมัน ส่วนสิ่งที่จะกินน้อยลงคือคาร์โบไฮเดรตหรือข้าวแป้งน้ำตาล เพราะถ้ากินเยอะจะอ้วน ดังนั้นถ้าเราออกแรงน้อยลง แต่เราไม่อยากอ้วนเราลดข้าวแป้งน้ำตาลลง แต่สิ่งที่เราต้องกินเสมอคือโปรตีน วิตามิน เกลือแร่ไขมัน โดยเฉพาะโปรตีนนะครับ คำนวณง่ายๆ วันหนึ่งเราต้องกินโปรตีนวันละ ห้าสิบ กรัม ถ้าเราไม่ได้เป็นไตวาย แต่ถ้าเราเป็นไตวายอาจจะลดลงเหลือ ยี่สิบห้า กรัม ใครก็ตามที่มีคุณพ่อคุณแม่นะครับ อย่าห้ามคุณพ่อคุณแม่กินโปรตีน ให้สอนคุณพ่อคุณแม่ว่าการคำนวณโปรตีนไข่หนึ่งฟองมีโปรตีน เจ็ด กรัม ถ้าคุณพ่อคุณแม่กินเฉพาะไข่ขาวจะได้โปรตีนแค่ ห้า กรัม แล้วคำนวณที่ว่าปลาไก่หมูทุกอย่างที่ท่านกินเนี่ย ถ้าท่านฟันไม่ดีสับให้เป็นชิ้นเล็กๆแล้วกิน ก็จะทำให้ท่านเนี่ยได้รับโปรตีนเพียงพอกล้ามเนื้อไม่ฝ่อกล้ามเนื้อไม่ฝ่อก็ทำงานได้ ได้ทุกอย่างตามปกติ แล้วเราจะไม่จำเป็นต้องเลี้ยงท่านบนเตียงตอนแก่แน่นอนนะครับ แนะนำเรื่องนี้ไว้นะครับ ส่วนผมเนี่ยผมจะให้คุณพ่อคุณแม่กินเวย์โปรตีนนะครับ มีทั้งเวย์โปรตีนจากนมหรือเวย์โปรตีนจากถั่วเหลืองอะไรก็ได้ครับ แต่เลือกยี่ห้อที่เป็น isolate whey protein นะครับ ใครอยากดูตัวอย่างที่ผมทานเอง แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็ทานคล้ายๆกันแบบนี้ด้วยนะครับ ก็พิมพ์คำว่า โปรตีน แล้วก็สอบถามทีมงานใน inbox ได้ว่าผมกินอะไร คุณพ่อคุณแม่กินอะไรนะครับ ขนาดผมยังให้คุณพ่อคุณแม่กินเลย แล้วตัวผมเองกินด้วย ผมเลยบอกว่าคนเรานะครับ ถ้าน้ำหนักเท่ากันควรจะต้องกินโปรตีนนะครับ ในปริมาณเท่ากัน ไม่ว่าเขาจะหนุ่มหรือแก่ก็ตาม รักทุกคนนะครับ ขออวยพรให้คุณพ่อคุณแม่ของทุกคนเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ และอยู่กับเราไปนานๆ สวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆแบบนี้ถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ